หายาแดงแบบยาแดงไม่มี
คนมันอยู่มุมนู้นเลยดิหน้ามุมนอกนั่นน่ะ
อ่า
มาปะ
มา มาไป
มาเดี๋ยวว่ากูจั่วเลย ยั่วเลยยั่วเลย ยั่วเลยยั่วเลย
มาแล้ว
เนี่ยนี่ดูกู
เฮ้ยทีมกูจะตาย
มึงจะตายใช่ไหม
ได้แล้ว ได้ ด้วย ไว้ เดียว
โอ้โหยิงไม่ทัน กูกูไม่ได้เห็นคนเดียวมันมีหลายตัวมันตัวเติร์ดแล้วด้วย
ไอ้เติร์ดเหรอ
เออมันมีที่เติร์ด
เออเติร์ดอ่ะ
เออ
ไอ้เติร์ดอ่ะ มันไปตัดกับจอมยุทธคุโระ
เอ้าล่วงล่วงล่วง ไหนๆกูล่วงแล้ว ขอโทษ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 กลับมาละ
กูตายดีกว่ากันนะ โอเค
เพื่อนจะหลับ
ไม่ได้มีฮิว กูกดฮิวรัวๆเลย ตามเพื่อน
เพื่อนฮิวเต็มแล้ว
กูเนี่ย
ต้องกูมีคน โอ้โห คือแม่งเดาใจคนมนุษย์ยากเหลือเกินสุดสุดลึกล้ำตรงเพื่อนอีกโอ้โหที่มาอีก วัว วัวบด เพื่อนอยู่ไหน นี่ตรงพระตรงพระตรงกูนี่นี่ ข้างล่าง สวยโคตร กูไม่ได้แชนตีเลยเฮีย ผมยังไม่ได้ปักกรวดเลย
ไปยืนรอดอยู่นะ
เฮ้ยมันซักกันอยู่ไงน่ะ
ข้างบน
เเอา ยกตีแล้วนะ
เข้าจริงเหรอเราเราไม่ได้ฮิวเลยนะ
เชียร์เชื่อมั่นในการฮิวเหรอ โอ้โหไปแล้วปล่อยเพื่อนไปคนเดียวเมื่อกี้
ปีไปก่อนเลย ตัวฮิวหนึ่ง เฮ้ยหงเย่เหรอ
โอ้โหปิงปิง
ตัวเปล่าหงเย่แล้วก็ตัวใหม่ตัวนึง แล้วก็บนบนฟ้า
เอ้ย กูตาย
ถ้าเราอยู่ในมือเนี้ย
มึงดูอยู่อยู่ไหน
ถ้าเราทำอะไรที่เราอยู่มันไม่ทัน เฮ้ยพี่ก็ไม่ได้ คนที่ตายเลย
ตายหนึ่ง เออวันอา
ขอคืนขอคืน
อย่าอย่าตัวโดน เออ งานนั้นผมขอคืน
เจอคนมันเจอคนบ้า มันมาเราอะว่าไอ้ที่มันเอาเราว่ะ
อยู่นี่ ตาย
ก็มันอยู่นี่ โดน ตกแตกแล้วตกแตกแล้ว
เดี๋ยวกูรอเฝ้าเพื่อนตรงนี้แล้วกัน
ใช่
อย่าลืมฮิวด้วยซัดฮิวใส่ตัวเองมา
เหี้ยอะไรเกม กลัวอะไรไหม กลัวสิ่งที่อยู่บนหัวมันอะ
<laughs> เมื่อกี้แม่ง จนม้าจนตายเลย ศพแห้งยังวะแห้งแล้วดิ
เจอเจอ โอ้ย เหี้ยมารอบแรก แค่นี้รอบแรกกูเอาเลยเหรอ
ตายหนึ่ง
ผมเพื่อนสองคนเลย ตัวนั้นจะตาย ใหญ่ มาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อน ยัง ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้โดนได้ไงวะ ไม่เป็นไรยังมีฟังก์ชันนี้อยู่
เพื่อนมีบาเลต้าเพื่อนมีบาเลต้าต้องรอลงอย่างเดียวเลยเพื่อเอาบาเลต้ายิง จะตายจะตาย
เอ้ยแม่นไป
ต้องคิว
เดี๋ยวดราก้อนอะไรไหม โอ้โหฮิวแบบว่าเจ็มจนแจ่มจนดราก้อนอะไรไหมฮะสต็อปเปอร์คิก แล้วก็เลเซอร์สวิปโอ้ยต้องเอาวันนี้แล้วดิ โอ้โดนไปหมด
ไปนะหมดละ
รับต่อฮะ มีมาอีกหลายตัว มาฮะโอ้โหกลับเข้ามากลับสนาม รับจบต่อ เดี๋ยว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 เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่ไงประโยชน์ประโยชน์แบบว่า option เสริม นี่ไง นี่ไงอัตราประโยชน์แบบของจริง
ตีอย่างรวดเร็ว อ๋อ เหมือนไม่หมดป่ะเหมือนได้ยินเสียงอีก
มีอยู่ เพราะว่ามีร่มคุรุมิอยู่อะเมื่อกี้
คน ต้อง นี่ละ
เป็นลิงเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่บนหัวกูกอทอง
ใช่
โอ้สลิง ยิงได้อยู่ยิงโดนอยู่
มัน มึงรู้เปล่าว่าเมื่อกี้มันจะยืนโรสแลนกูเว้ยกูเป๊กแบบชิวๆเลย
เยเค พี่ตึงพี่ตึงนะอันนี้
ไม่เหี้ยมันต้องตีแน่ๆไอ้เหี้ยโดนเป๊กมาขนาดนั้นนะเรียนรู้แล้วจดจำนะ
<laughs> สองชาร์จอะสองชาร์จเลยอะ
ไม่ลองมันรอตั้งท่าเลยเว้ยกูก็แบบโอเคลองเป๊กไปแล้วกัน
เหลือตีหนึ่งนะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอลิวานโอลิวาน
มึงรู้เปล่าว่าเมื่อกี้เป๊กมันได้แล้วกูยังคิดว่ามึงมันด้วยไม่ให้ใช้ต่อด้วยไอ้บริษัทเนี้ย
คือแม่งสองเป้งไม่คือมันเกินไปอ่ะมันเห็นชัดเกินไปอ่ะนั่นน่ะน่ะ อยู่บนนู้น
มันจะระเบิด ให้คุยกับนักกีก่อนได้ถ้า มันห้าว
น่ะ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 
มาไม่ดี
เราวงบีบ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อู้แสบเลยน่ะนั่นน่ะ
ไม่อะกูยิงเก่งกว่ามาดิ กูยิงเก่งกว่ามาดิ
ยิงไม่โดนฮะวงการนี้
เนี่ยดูมันดิ ยิงมัน
กูเนี่ยยิงไม่โดน
ยากอะไรวะ เราเราคุมโพซิชั่นได้แล้ว
โดนหัวไปเฮีย ตัดไปนั่นในวง นี่ดูสแลชใครมีเนี่ย
มาแล้ว บนหัวเรา
แป๊บหนึ่ง มีทาเคดะ โอ้กูโดน กูโดนตีนให้มากูรับตีนเอง กูรับตีนเองมาเอาให้หมดอ่ะ รอฮิวอยู่รอฮิวอยู่ สวย ฮิวให้เพื่อนอยู่ โอ้ยจะตายเอง เอา ผมไม่ต้องทำอะไรเลยรับอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยเชียร์แต่เมื่อกี้คือภาพเนี่ยภาพคือกูอยู่กลางเลยนี่ โอ้ได้เจองูด้วย โอ้ย ผมเกือบตายเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณตายนี่ไม่ได้เจองูนะ แพรรี่ฮะแพรรี่เมื่อไหร่ช่วยเพื่อนตัวเองตายเองเมื่อกี้ ซื้อ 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 ไปฮะเจองูมาไม่นับกว่าสิบครั้ง เพื่อมังกรเหรอแต่ว่าผมคืองูฮะ เจองูเจองูอย่างเดียวนะแต่บ้านผมเรียกอะ เรียบร้อย ผมก็นึกว่างูอะดิตัวลิ้นเลื้อยยาวๆแบบเนี้ย แต่ชื่อองค์กรประทีป <laughs>
ก่อนมาก่อนมาก่อน
คือบอกว่าด้วยความคิดในมังกรในวัยเด็กกูคือมันคือมังกรที่แบบว่ามีปีกอะ ที่มันแบบว่าตัวป้อมๆอ้วนๆน่ารักน่ารัก
อันนี้คือมังกรยุโรปไงไอ้เหี้ยมังกร
เออ มังกรจีน
มังกรจีน
อันนี้สำหรับกูคือพญานาคอะบ้านเรา